สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อทั้งเธอ
บายดี พบกับ LT Vision ทางรถไฟเชื่อมจีนและลาว นับถอยหลังต้อนรับผู้โดยสาร ทางรถไฟซึ่งมีความยาวกว่า 1,000 กิโลเมตร ที่ทอดยาวระหว่างนครคุนหมิง เมืองเอกของมณฑลอิ๋วหนานหรือยูนาน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน และนครหลวงเวียงจันทร์ของประเทศลาวดำเนินการวางรางชุดสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเช้าวันอังคารที่ผ่านมา การก่อสร้างทางรถไฟเชื่อมจีนและลาวชุดสุดท้ายที่เกิดขึ้นที่อำเภอเหมิงล่า แคว้นปกครองตนเอง 12 ปันนา กลุ่มชาติพันธุ์ไทยของอิ๋วหนาน ซึ่งอยู่ใกล้กับด่านบริเวณชายแดนจีนลาว การรถไฟประเทศจีนระบุครับว่าเส้นทางขนส่งโดยตรงที่มีกำหนดเปิดให้บริการในเดือนธันวาคมนี้ จะลดระยะเวลาในการเดินทาง ระหว่างคุนหมิงและนครหลวงเวียงจันทร์เหลือไม่เกิน 1 วัน ทั้งนี้ครับในปี 2021 นับเป็นวาระครบรอบ 60 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างจีนกับลาว โดยทางรถไฟจีนลาว ถือเป็นการเชื่อมต่อเชิงกลยุทธ์ระหว่างแผนริเริ่ม 1 แถบ 1 เส้นทางหรือ BRI ที่นำเสนอโดยจีน และยุทธศาสตร์ของลาวในการเปลี่ยนแปลงจากประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล เป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อทางบกครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า สบายด
ติดีตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ